คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบเกี่ยวแล้วนะครับ กับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 18 ตุลาคม 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA Preseason การอุ่นเครื่องระหว่างพระอาทิตย์ฉายแสง Phoenix Suns เปิดบ้าน Talking Stick Resort Arena 9โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับต้อนรับการมาเยือนของยอดทีมในตำนาน LA Lakers ครับ โดยโค้ชของเจ้าบ้าน Phoenix Suns ครับเป็นทางด้านไมค์บูเดนโฮเซอร์ครับจะได้ดวลกับ JJ Redick ครับโค้ชของทาง LA Lakers เป็นคนใหม่ในฤดูกาลนี้ทั้ง 2 ทีมครับเรียกได้ว่าเปลี่ยนโค้ชกันเป็นว่าเล่นครับ โดยผลงานเกมล่าสุดของ Phoenix Suns ครับบุกไปเอาชนะไก่ทอดเดนเวอร์นักเก็ตส์ได้แบบสนุก 118-114 ครับ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นทางด้านไรอันดันครับเป็นผู้เล่นตัวใหม่หน้าใหม่ครับ 20 แต้ม 4 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์เสริมด้วยมอนเต้มอริสครับ 20 แต้ม 2 รีบาวด์ 7 แอสซิสต์ครับในวันนั้นครับทางด้าน Phoenix Suns พักผู้เล่นหลายคนครับแต่ยังสามารถปราบเอาชนะเดนเวอร์นักเก็ตไปได้แบบสวยงาม ส่วนผลงานของ LA Lakers ในเกมล่าสุดพ่ายแพ้ยับเยินให้กับทางด้านสะพานทอง Golden State Warriors ครับ โดยจบไปด้วยสกอร์ 97-111 ครับ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นแอนโทนีเดวิสครับ 24 แต้ม 12 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์เป็นผลงานระดับดับเบิลดับเบิลครับ ส่วนรุยฮาชิมุระครับ 15 แต้ม 9 รีบาวด์ครับ เลบรอนเจมส์ในวันนั้นครับมีแค่ 6 แต้มเท่านั้นครับ ลงเล่นไปถึง 23 นาทีครับ แต่ทำสกอร์ได้ค่อนข้างน้อยครับในเกมที่ไม่ได้มีความสลักสำคัญอะไรครับ แต่เป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีมากกว่าครับ แต่สุดท้าย LA Lakers ก็แพ้คาบ้านไปแบบขาดลอยจริงๆ โดยผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ของทั้งสองทีม Phoenix Suns เป็นไทอุสโจนในตำแหน่ง point guard ครับดวลกับเดียนเจโลรัสเซลครับตำแหน่ง point guard ผมมองว่าสูสีครับดีโลเหนือกว่าไทอุสโจนแค่เล็กน้อยเท่านั้นครับ ไปกันต่อที่ตำแหน่ง shooting guard มือยิง 3 คะแนน Phoenix Suns ยังคงเป็นมหาเทพอย่างเดวินบุ๊กเกอร์ดวลกับดาวรุ่งอย่างออสตินรีฟแน่นอนครับตำแหน่งนี้ Phoenix Suns เหนือกว่าชัดเจน ไปกันต่อที่ตำแหน่ง small forward ครับแบรดลีย์บิลขยับมาเล่นในตำแหน่งนี้ครับดวลกับคิงตลอดกาลครับคิงเจมส์เลบรอนเจมส์แน่นอนตำแหน่งนี้คงไม่ต้องเทียบครับเลบรอนเจมส์เหนือกว่าอยู่แล้วครับ ส่วน power forward ในวันนี้ฝั่ง Phoenix Suns เจ้าบ้านครับยังคงส่งมหาเทพ KD ครับเควินดูแรนต์ดวลกับทางด้านรุยชาชิมูระตำแหน่งนี้เควินดูแรนต์ดูดีกว่ามาก ไปดูกันต่อที่ตำแหน่งเซนเตอร์คุมวงในฝั่งเจ้าบ้านฟินิกซ์ซันยังคงส่งเมสันพลัมบลีครับวันนี้ยังคงไม่มีเจซุปเนอร์กิชครับลงมาดวลกับแอนโทนีเดวิสครับซึ่งตำแหน่งนี้ก็ต้องยอมรับว่า LA Lakers ดูดีกว่าฟินิกซ์ซันจริงๆครับ โดยผู้เล่นบาดเจ็บของทั้งสองทีมอย่างที่ผมได้บอกไปครับ LA Lakers นะฮะก็เป็นคริสเตียนวูดตัวสำรองเจ็บเข่าครับแต่ฟินิกซ์ซันเจ้าบ้านจะยังไม่มีโจซุปเนอร์กิชครับเจ็บนิ้วน่าจะกลับมาได้หลังวันที่ 23 ตุลาคมครับซึ่งช่วงนั้นก็ถือว่าเปิดซีซั่น NBA Regular Season พอดีครับ และผู้เล่นตัวจริงในวันนี้นะฮะจากการคาดการณ์เท่านั้นฝั่งเจ้าบ้านฟินิกซ์ซันประกอบไปด้วยไทอุสโจนเดวินบูเกอร์แบรดลีย์บิลเควินดูแรนต์และเมสันพัมบลีครับส่วน LA Lakers ประกอบไปด้วยดีแอนเจโล รัสเซลครับออสตินรีฟเลบอนเจมส์รุยฮาชิมุระและแอนโทนีเดวิส ฟินิกซ์ซันนะเจ้าบ้านครับก็ลงเล่นไปแล้ว 4 เกมในเกมอุ่นเครื่องชนะ 3 แพ้ 1 ส่วน LA Lakers ครับชนะ 1 แพ้ 3 ครับ ผลงานในการอุ่นเครื่องของ LA Lakers ยังไม่เข้าตาเท่าที่ควรครับ และการจับคู่ Key Match Up ในวันนี้ครับแฟนบาสทั่วโลกจะได้ดูการดวลกันอีกครั้งระหว่าง 2 คู่ครับเควินดูแรนต์และเลบอนเจมส์ครับโดยผลงานของเควินดูแรนต์ครับในฤดูกาลที่แล้วการสร้างสกอร์ 27.1 แต้มต่อเกมครับดวลกับเลบอนเจมส์ครับคิงเจมส์ในวัย 39-40 ปียังกดไป 25.6 แต้มต่อเกมในซีซั่นที่แล้วครับเปอร์เซ็นต์ field goal ของเควินดูแรนต์อยู่ที่ 52% ส่วนเลบอนเจมส์อยู่ที่ 54% field goal และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับก็เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่วิเคราะห์ยากคู่หนึ่งครับฟินิกซ์ซันเจอกับ LA Lakers ปกติก็จะเบียดกันตลอดครับแต่อย่างไรก็ตามครับเกมนี้เล่นในบ้านของฟินิกซ์ซันและ LA Lakers เองครับก็มีดีแค่เลบอนเจมส์และเกมรับของ AD เท่านั้นครับเรื่องของการ rebound ครับเพราะฉะนั้นภาพรวมครับถ้าฟินิกซ์ซันส่งเต็มจัดเต็มในวันนี้ครับในบ้านน่าจะสามารถปราบ LA Lakers ได้ครับ3 คะแนนไม่ยากเกินไปครับน่าจะข้ามฟากได้
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ